ครับนี่เป็น ในบริเวณวัด กุฏิอะไรต่างๆของวัดสันติคีรี แล้วก็ออฟฟิศ นะครับ ทำซะร่มรื่นน่าอยู่น่า พำนัก อาศัยจริงๆ ครับ นี่ก็เป็นทางเดินขึ้น ไปเจดีย์ ซึ่ง สูงชัน เล่นเอา เหนื่อย นะครับ ก็มีบันได ให้เดินขึ้น แต่ก็ หลายขั้นมาก ครับ เดินตามบันไดนี้แหละครับ719ขั้นก็จะถึงเจดีย์ ไปครับเดี๋ยวเราไปกันครับ อีกช่วงหนึ่งที่ชัน พอดี สูงมาก สูงชันมากทีเดียวเลยครับ คิดว่า ความชันก็อยู่ในราว 30-40 องศา ไม่เป็นไรครับ สู้ๆเดินทางกันต่อครับ ดูความเหนื่อยครับ บริเวณป่าโดยรอบครับ รอบๆสะพาน ต้นไม้ ล่มครื้น สังเกตดูตะไคร่นะครับ ที่ขึ้น และจับ บริเวณด้านข้าง ของบันไดทางขึ้น ตลอดเส้นทาง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ นะครับ และก็ความชุ่มชื้น ในพื้นที่แห่งนี้ ในที่สุด ก็ ขึ้นมาถึงพระบรมธาตุจนได้ แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยพอสมควร มีคนมา ท่องเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน รวมทั้งมานั่ง ชมวิว บริเวณที่ เตรียมไว้ให้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน บริเวณพระเจดีย์กันครับ ครับตรงนี้ก็เป็น บริเวณใน พระบรมเจดีย์ บรมธาตุ กว้างขวางใหญ่โตเลย นะครับแล้วก็มี พระบรมรูปของสมเด็จย่า ประดิษฐ์ตั้งอยู่ตรงกลาง เจดีย์ชั้นล่าง อากาศเย็นสบาย ด้านหลังก็จะเป็น คล้ายๆอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานของ พระ อัฐิของ สมเด็จย่า เราลองเดินไปดูกันนะครับ เข้ามาในข้างใน ตัว อุโบสถก็จะมี พระพุทธรูป สง่าเลยครับ รอบล้อมไปด้วย ป่าไม้ ต้นไม้ ที่สวยงามมากมาย ต้นไม้ใหญ่ ครับและนี่แหละครับ คือ สิ่งท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว ที่น่ามาเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง บนดอยแม่สลองครับ